ขออีกสักนิดนึง อีกนิดนึง มา เอาอีกนิดนึง โอ้โห ยังไงครับ ชึบ โอ้โห รอบสุดท้าย เรียบร้อย โอ้ย จบกันอยู่ที่ เนี่ย 4,110 บาทนะเพื่อน โอเค อะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ทุน 1,000 บาทนะ ได้กำไรมาอยู่ 3,466 บาท โอ้โห สุดยอดเลยนะ กับเบ็ด 20 นะเพื่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Wild Bandito นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่านะเกมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้าเป็นตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มางบ 1,000 บาทนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ ตารางอัตราจ่ายก็ ไม่ขออธิบายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา อ่ะ เบ็ดนะขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 1 บาทนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ 5 บาทนะเพื่อน ไปเลยจ้า มา เปิดแรกมาก็สวยกันเข้าไปเลยนะ <laughs> ไม่ใช่มันสวยแต่เปิดแรกนะเพื่อนเอ้ย ไม่ไหลต่อให้เลยนะ ยังไงเนี่ย เออเฮ้อ อือหือ โอ้โห ว้าวหลายรอบละ มา น่าเสียดายนะ โอ้โห มีไวแต่ใช้ไม่ได้ แหม อ่ะ เพิ่มเบ็ดหน่อยนะคะ 5 บาทเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องเลยนะเพื่อน มันเหงาหน่อยเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บ มาค่ะ สวยดิ เออ โอ้โห น่าเสียดายนะคะ คิดว่าจะไหลต่อ มา สวย เจ มาขอเปิดเทอร์โบ นิดนึง ลองดูนะเพื่อน มันจะ work หรือเปล่านะ เทอร์โบของเขานะ เอ ได้อยู่ว่ะ สวย โอ้โห ค่ะ scatter แค่ตัวเดียวเองอะ น่าเสียดายนะ อึ๊บ มา โอ้โห มาดี ก็มาดีครับ โอ้โห ค่ะ scatter แค่ตัวเดียวอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อยากเห็น free game เขาจริงๆไม่รู้จะได้เห็นตอนไหนเนี่ย โอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลยนะ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ฮึบ โอ้โห น่าจะไหลต่อนะ ไหลต่อนี้มันเลยอ่ะเพื่อนนะ ฮึบ ไหลยาวๆกันไปเลยสิ ฮึบ ฮึบ scatter อุ้ย มาดีดอกเนี้ย โอ้โห จุกๆกันไปเลยท่านผู้ชม big win 283 บาทนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะ วายมา แม่ น่าเสียดายจริงๆเลย มา ไหลกันเข้าไป คูณ4เข้าไปแล้วตอนแรก โอ้ ถ้าคิวมาตัวหน้านี่ โอ้โห โคตร work เลย ฮึบ ฮึบ อึบ ฮึบ โอ้โห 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 จะว่าแบบนี้ก็ไม่ได้นะ 10 สวย เหอะ แม่ scatter อย่างเงียบเลย ยังไง อ้าว ทำไมถึงเงียบแบบนี้เนี่ย <laughs> สวย จึ๊บ โอ้โห วายอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ มา 10 สวยดิ โอ้โห มาดิ ไหลต่อ โอ้โห 49 บาท มา ชอบจริงๆเลยนะแบบ ไอ้วายๆเนี่ยเยอะจริงๆเลยแบบนั้นมาดิ มา สวย โอ้โห ทำไมไม่ไหลต่อวะ สวย อึ๊บ โอ้โห มา ไป เบ็ด20นะคะ มาดูกัน โคตรเงียบเลยอ่ะเพื่อนเอ้ย อย่างเงียบแบบนี้สิ ฮึบ เอา มา ฮึบ ขาด scatter แค่ตัวเดียว โอ้โห ขาด scatter แค่ตัวเดียวอ่ะ แม่งจะมาหน่อยก็ไม่ได้นะเพื่อนเอ้ย ถ้ามานี่ก็คุ้มนะบอกเลย ขาดเค สวย วายมาดี โอ้โห 187 บาทได้อยู่ มาเต็มจอ โอ้โห ขาดคิวแถวแรกแถวเดียวอ่ะเพื่อน เฮ้ย มา scatter มาแล้ว ไปดูกันนะคะ 12 free spin นะจ๊ะ เหลือตังค์อยู่300กว่าบาท โอ้โห จาก500 โอ้โห อย่างเงียบดิวะ เอา ยัง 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 เอา ได้อยู่ โอ้โห 150 แล้ว มาดูกัน โอ้โห ทุน 1,100 นี่ว่า โอ้โห ไม่ใช่ 500 ดิ ตายแหละ จะรอดไหมเนี่ย ชึบ เรียบร้อยครับ ชึบ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ได้มา100กว่าบาทฟรีเกม โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะเพื่อน เบ็ด20ได้มา100กว่าบาท กูเชื่อเขาเลย ยอมครับท่านผู้ชม ดีเหมือนกันเนาะ มา อีกรอบหนึ่ง มาดูกัน 12 free spin รู้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน 356 บาทนะ เหลือ ดูวายดี น่าเสียดายอ่ะ โอ้โห โคตรแย่เลยอ่ะ ดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โห มา ฮึบ ฮึบ ชึบ มา ได้อยู่ สวย เอามาดิ ได้อยู่จังหวะนี้ เอาไปดี ฟรีในฟรีไหมเพื่อนๆ ก็มาดิครับ โอ้โห แม่งโคตรเอานะเพื่อนๆ 850 บาท เมกะวิน โอ้โห แถมได้ฟรีในฟรีอีกด้วยนะคะ แจ๋วเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห บวกมาอีก 12 free spin น่ะ เอาดิ 20 ฝ่า เพื่อนๆ โอ้โห แม่งสุดยอด จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ มาเยอะขนาดนี้ก็จริง แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง คูณ 13 เข้าไปแล้ว มา คูณ 15 แล้วเพื่อนเอ้ย โอ้โหย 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 โอ้โห เรียบร้อย ดูแล้ว โอ้โหย ได้อยู่ สวย มา มา อึ๊บ โอ้โห 1,500 เฮ้ย แม่งโคตรเอา ไอ้บ้าเอ้ย 2,483 บาท อีกแล้วเหรอ โอ้โห แม่งสุดยอดนะ ยังไงเหลืออีก5 free spin ขออีกสักนิดนึง อีกนิดนึง มา เอาอีกนิดนึง โอ้โห ยังไงครับ ชึบ โอ้โห รอบสุดท้าย เรียบร้อย โอ้ย จบกันอยู่ที่ 4,110 บาทนะเพื่อน โอเคอะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ทุน 1,000 บาทนะ ได้กำไรมาอยู่ 3,466 บาท โอ้โห สุดยอดเลยนะ กับเบ็ด 20 นะเพื่อน อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
Quit hogging the blunt, bitch. Slow down, pimps up, hoes down, ass up, nose down. Down, bitch, I do it, do it, do it. And it's the life we chose. Working all night, swear I'm never going broke.